สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง nini Channel นะครับ และเราก็จะทำการ React นะครับ เพลงไหง่ง่อนะครับ แต่นี่เป็นเวอร์ชั่นของ หน้ากากม้าน้ำนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม
โอ้
โอ
ยละน้อ
้เสียง
ย ละน้อย แล้วบัดนี้ ฟ้าเอ๋ยฟ้าฟ้าห้องเปรียง
สิรินธร
ได้ยินเสียงคนมักมวน งานบุญพากันมาสวน มาต่างซอยกันฟังลำ แม่ป้าพาพ่อลุง ลูกหลานจูงผู้เฒ่าเอ้ย สาวคือเฮาก็มานั้น มีแห่งยาวให้ฟ้าวโย ให้ลืมโศกอย่าไป จำ มองใดมวนสิเล่นน้ำสิเล่นน้ำให้ไง งอง
โอ้ย
และพอ
นี่ก็ใช่ย่อย
จะเปิดผ้าม่านกังผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพา มวน
โอ้ยเดือดอ่ะ
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
โอ้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ออกมาม่วนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
โอ้โหดนตรี
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไปไผบ่หักก็สั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ
นี่
ลำงานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเก่งจากเถื่อ แก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ไสผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาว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 สำลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะวิธีนั้นตรึมตรึมตรึมมนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงง่องบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีกะบ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
โอ้ย
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาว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 สำลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะวิธีนั้นตรึมตรึมตรึมมนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงง่องว่าสนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
โอ้ย ดนตรี โอ้โหสุดยอด โอ้ยสุดยอดอ่ะก็จบลงแล้วนะสำหรับการ react นะครับเพลงไหง่อนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnini Channel ด้วยนะครับผม